สวัสดีครับ วันนี้มาขโมยหน่อไม้นะครับเพื่อนๆ วันนี้มาขโมยหน่อไม้ชาวบ้านครับผม ทีมงานคุณภาพ ขโมยหน่อไม้ครับผม เอาเตะๆ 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 ใจมีฮะบ่า เอาเตะๆ เอาเตะๆ โอ้ ลงยูทูบบ่าวันนี้ ขโมยหน่อไม้บ่า เอาเตะๆ เอาเตะๆ เอากิ่งหญ้ามา โอ้ เหมาะ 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 โชว์กล้องหน่อย เหาะ เหาะ
คุย
โอ้โห เอ้ย อันนี้เอาแล้วกัน นี่เนาะ หัวเนี่ย
ที่กูเคลียร์กัน
ก็ใหญ่ๆ ดีๆ โอ้ หมอเนี่ยครับ วิธีเก็บหน่อไม้ครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวไปตกปลาก้าง ตะล่างไหมครับ
แกงปลาก้างใส่หน่อเหมาะ
จะได้กับปลาก้าง ปลาก้างตะล่างนี่ ขอนี่ ปีนี้น่าจะมีนะ น้ำมันน่าตัวใหญ่กว่าใหญ่มันบอกเลย
นี่ มีอยู่ครับ มีอยู่ครับ โอ้ เสี่ยงแล้วบ่ะ
ปีหน้าใหม่
มีอ่ะ ไม่มีแล้ว หน่อไม้ดีๆ งามๆ ใหญ่ๆ ดูปะดู นี่วิธีครับ วิธีเก็บหน่อครับผม ธรรมดาแล้วแม่เด้อ อ่ะ นี่ครับเนาะ
มีคุณมีตะกี้พอนี่มีอยู่ปะ
นี่อ่ะ ไปพอเลย เออ โอ้ หน่อไม้ เขียวๆ หน่อไม้ หน่อไม้ ว่าหน่อไม้
หน่อไม้ห่าหน่อเขียว
หน่อไม้ตราช้าง <laughs> หน่อมีก้า